ที่เราจะอธิบายในเรื่องของของ operation ตัวที่เป็น Mill Planar เองเนี่ย ลักษณะของตัว Mill Planar เองมันจะเป็นลักษณะของพวกงาน ปาด เก็บผนัง โดยที่ไม่ค่อยได้สนใจทางด้านตัวที่เป็น ผิว surface มันจะเป็นก็ procedure มันจะไม่เหมือนกับตัวที่เป็น contour นะครับ มันจะเป็นลักษณะพวกงานสองแกนครึ่งอะไรเงี้ยที่ว่าผนังก็คือขึ้นมาตรงๆเป็น extrude เป็น pocket งานง่ายๆ เพราะฉะนั้นคำสั่งเองเนี่ยมันก็จะพยายามที่จะไม่ถามอะไรเยอะ มีลักษณะการ input เนี่ยที่อาจจะไม่จำเป็นต้องการ blank ก็ได้ หรือว่าจะสร้างตัวที่เป็น blank side ตัวชิ้นงานก็ได้ เพราะว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยงานปาดมันอาจจะ มีงานออกมาเราต้องการที่จะปาดผิว เราไม่ต้องสร้าง blank ขึ้นมาเป็นรูป แคด data อะไรเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาในการ input ในการที่เราจะปาดผิวเข้าไปเนี่ยมันจะมีให้เลือกอยู่ สาม แบบ ก็ในที่นี้เนี่ยก็ลองเลือกแบบ ตัวที่เป็น floor นะครับ floor facing ก่อนละกัน เดี๋ยวเราจะมาปาดผิวตัว สาม สี่ ผิวด้านบนตรงนี้นะครับ ก็เลือกหัวข้อเป็น mill แล้วก็เลือกเป็น workpiece นะครับ ก็กดโอเค อ่าพอเรากดโอเคเสร็จแล้วเนี่ย ก็คือในหน้า main เนี่ย ก็คือพารามิเตอร์ที่เราจะต้องกำหนด ก็อย่างที่สองนะครับ เราต้องเลือกว่าเราจะปาดผิวไหน ก็เข้าไปที่ specific cut area นะครับ แล้วก็เลือกตัวชิ้นงาน ก็คือ face ที่ หนึ่ง กด add new set นะครับ face ที่ สอง add new set face ที่ สาม add new set face ที่ สี่ หมายความว่าเราจะปาดผิว สี่ ผิวตรงนี้นะครับ ทีนี้ตอนที่เราจะทำเนี่ย สิ่งที่เราจะ generate อันถัดไปก็คือเรื่องของ blank นะครับ blank เนี่ยเราเลือกได้ สาม แบบเหมือนที่บอกไปเมื่อตะกี้นี้ก็คือว่าเราจะสร้างตัวที่เป็น blank geometry มาเลยก็ได้ มันก็จะคำนวณว่าไอตัว blank เนี่ยมีความหนาเหนือพื้นที่เรากำหนดเอาไว้แค่ไหน แล้วมันก็จะทำการกัด อย่างที่ สาม ก็คือว่าอ้างอิงจาก operation ก่อนหน้ามัน ก็คือ สาม ดี ไอ พี ดับเบิลยู นะครับ ถ้า เอาง่ายสุดก็คือบอกมันเลยว่าตรงนี้ผิวมีความหนาเท่าไหร่ เช่นบอกว่าตรงนี้ผิวมีความหนาเท่ากับ สาม นะครับ แล้วก็มากำหนดว่า depth per cut เนี่ยเราจะลงทีละ หนึ่ง เพราะฉะนั้นมี สาม ลงทีละ หนึ่ง generate ออกมา สิ่งที่ได้มันก็คือ สาม ชั้น ก็คือลง สาม อันครั้งละ หนึ่ง อย่างเงี้ยนะครับ อันนี้มันก็จะ เป็นคอนเซปต์ ประมาณนี้ก็คือเหมือนกับกำหนด thickness แล้วก็กำหนดว่าเราจะให้ depth per cut ของของ thickness ที่ชิ้นงานของเราที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ยเท่าไหร่ นะครับ ถ้าเกิดสมมติว่าเราเปลี่ยนเป็น หนึ่งจุดห้า อย่างเงี้ยนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นมันก็คือจะลงแค่แค่สอง ใช่ไหมครับ ก็คือเหมือนกับแปรผันตามความหนา มันจะสร้าง blank บริเวณผิวที่เราเลือกขึ้นมาเนี่ย เพิ่มเนื้อขึ้นมาเป็นค่า thickness ที่เรากำหนด แล้วก็เข้าไปกัดในหัวข้อตรงนี้ตามตามหัวข้อที่เป็น depth per cut ว่าให้ลงลึกทีละเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็คือในหัวข้อของการปาดปาดหน้า floor facing ก็คือ floor ในที่นี้ก็คือผิวปาดเฉพาะพื้นอย่างเดียวนะครับ ตัวที่เป็นผนังเนี่ยไม่เอายังไม่ได้คิด หัวข้อของการปาดเองเนี่ยมันก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับการเดินเป็น follow path หรือ follow periphery นะครับ ถ้าเกิดเราเปลี่ยนโปรไฟล์นะครับ การเดินจากที่เมื่อกี้เป็น zigzag มันก็จะเปลี่ยนไปนะครับ เป็นตาม pattern ที่เรากำหนดด้านบน ก็อันนี้คืออการกัดโดยใช้ floor facing นะครับ without wall ก็คือไม่เอากำแพง